ผมขออนุญาตพูดถึงงานไหว้ครูที่จะมีวันที่สามพฤษภาคมนะครับอาจารย์คมครับ
ครับผม
มีคนถามว่าปีนี้ท่านอาจารย์คมจะทำพิธีครอบเศียรให้ลูกศิษย์หรือเปล่าครับ
ก็พิจารณาอยู่นะ ถ้าหากว่ามีการเรียกร้องนะ มีผู้ศรัทธา อยากจะครอบเศียรครอบครู เราก็จะทำให้
ครับ
นะ
อีกอย่างนึงครับท่านอาจารย์คมมีคนถามว่าในวันพิธีไหว้ครูนะครับอาจารย์มีพิธีมีการสักยันต์นะครับอาจารย์
เรื่องการสักยันต์น่ะมันก็มีอยู่นะ ถือว่าปกติกันแล้วกันนะ
ครับ
ถือว่าปกติ เอ่อ แต่โดยส่วนมากมันก็ไม่ค่อยมีใครสักเท่าไหร่หรอก มีประปรายนะ
วันนั้นท่านอาจารย์จะสักเองหรือว่าให้ให้ท่านหมอหมอน้อยฮะ
โอ้ คงไม่มีเวลาสักเองหรอก อืม ไม่มีเวลาสักเองหรอก ก็จะให้ อ่า น้องชายให้หลาน
ครับ
นะ ให้หลานกับน้องชาย ก็มีมือสักอยู่สองสามคน
ครับ
นะ
อันนี้ด้วยความเคารพนะฮะ
อืม
พระอาจารย์ที่ผมไปกราบเป็นประจำอยู่นครนายกนะฮะท่านก็แย้งมานะบอกว่า
อืมอืม อืม
ผมเคยถามท่านอาจารย์คมบอกอาจารย์คมการที่ลูกให้บวชแม่เกาะชายผ้าเหลืองเนี่ยอาจารย์แล้วคิดว่าคนเราเนี่ยบางคนไม่บวชเนี่ย
อืม
จะเป็นบาปอะไรไหมท่านอาจารย์คมก็อธิบายว่าถ้าไม่จำเป็นน่ะเอางี้ดีกว่า
อืม
พระอาจารย์ของผมนะฮะท่านก็บอกว่าอาจารย์คมพูดอย่างนี้ไม่ถูก
อืม
เพราะอีกไม่นานอนาคตเนี่ยวัดจะล้าง
อ่า
พระภิกษุจะหายไปจากสยามประเทศ
ทุกวันนี้ก็ล้างนะ ทุกวันในวัดล้างพันห้าร้อยวัดทั่วประเทศ
<laughs> ไม่มีพระ
ไม่มี เฉพาะภาคกลางนี่เจ็ดร้อยกว่าวัด
ไม่มีพระอยู่เลยเหรออาจารย์เพราะอาจารย์ไปห้ามเขาบวชหรือเปล่า
อืม ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเลยนะ
เพราะอะไรจึงล้างเยอะ สำนักสงฆ์บ้างวัดบ้าง เพราะกูสร้างกันเละละไง
ครับ
อ่า พอพระไม่ถูกกันกูก็ออกไปสร้างวัดใหม่ กรรมการไม่ถูกกันกูก็ออกไปสร้างวัดใหม่
เอา
ชาวบ้านไม่ถูกกันกูก็ไปสร้างวัดใหม่
เอากันง่ายๆเนี่ยนะ
เยอะมาก
อืม
แล้วก็ไอ้ที่พักสงฆ์ไอ้สำนักสงฆ์ตามป่าตามอะไรไปดูสิ ทุกวันเนี่ยล้างเท่าไหร่ แล้วแต่ละที่น่ะ ใช้เงินเท่าไหร่สร้างอ่ะ แล้วเดี๋ยวนี้แปลกนะ พอสร้างปุ๊บเนี่ย รูปปั้นรูปเคารพนี่เต็มเพียบหมด
ใช่ใช่
รูปเทวดา รูปพญานาค รูปท้าวเวสสุวรรณอะไรไปตั้งกันจะสลอนหมด อยู่กันมาเท่าไหร่ ไม่ ไม่มีละล้างแล้ว
อืม
เพราะเราไม่ได้เน้นศาสนา คุณเน้นอะไรกัน คุณสร้างวัดนะ รูปเคารพเหล่านี้เอามาจากไหนกัน
ครับ
เอาไปตั้งไว้เต็มกันไปหมด แค่อะไร
ครับ
จะสร้างสถานที่หาเงิน ผมพูดตามตรง
ครับ
จะสร้างสถานที่หาตังเข้ากระเป๋ากันแค่นั้นแหละ ก็เลยเอารูปพวกนี้มาตั้งเพื่อให้มันงมงายกันให้เยอะเข้าไว้
ครับ
ให้มันมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันมาไหว้พญานาคกันมาไหว้โน่นไหว้นี่กัน แล้วมีธรรมะให้โยมไหมทุกวันเนี้ย
ไม่มี
วัดใหญ่ๆหลายวัดน่ะ เอาพระพุทธรูปเนี่ยมาหากินกันน่ะ
ครับ
เนาะหลวงพ่อนี่ศักดิ์สิทธิ์อย่างงู้นอย่างนี้โฆษณากันไปสร้างคอนเทนต์กันไปให้หวยบ้างอะไรบ้าง ไหนละธรรมะพุทธเจ้า
ไม่มี
ผมอยากจะถาม
ครับ ไม่มี
โอ้ยน้ำแดงเต็มหน้าโบสถ์เลยพุทธรูปที่ไหนมากินน้ำแดงวะ ไข่นี่เต็มไปหมด
<chuckles>
เห็นไหม
ประเด็นนี้ฮะ อยากให้ท่านวิเคราะห์นิดนึงครับอาจารย์ฮะ ผมดูคลิปหลายๆคลิปนะ เกี่ยวกับพาไปเที่ยววัดร้าง ตรงกับที่อาจารย์คมพูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคือ
อืม
วัดสวยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย แต่เป็นวัดร้าง
อืม
สอบถามชาวบ้านเขาบอกว่า อ๋อ คนมาสร้างเขาไปแล้ว เนี่ยอาจารย์ เป็นล้านนะอาจารย์ที่สร้างที่ที่เห็นเนี่ยเป็นล้านนะ
ใช่ ก็นี่แหละพระสงฆ์ไทยทุกวันนี้
ครับ
คุณไม่เห็นคุณค่าเงินของญาติโยม แค่เอาอานิสงส์มาหลอกกันนะทุกวันเนี่ยอานิสงส์ร้อยแปดเนี่ยแต่งขึ้นใหม่ทั้งนั้น
ครับ
เอาบุญมาล่อเขา
ครับ
หลอกให้ชาวบ้านอยากได้บุญ
ครับ
แล้วก็เอาสตังค์เขามาสร้าง
อืม
พอสร้างได้ไม่เท่าไหร่สิบปียี่สิบปีเปิดตูดไปแล้ว
ใช่
อันนี้ล้างแล้วกลายเป็นป่าเป็นดงอีกแล้ว
ฮะ
แล้วบุญอยู่ตรงไหน
อืม
บุญที่เขาควรจะได้กับสตังค์ที่เขาเสียให้ตรงเนี้ย
ครับ ครับ
ไม่ได้อะไร อย่าไปงมงายมาก วัดเนี่ยหยุดสร้างได้แล้วทุกวันเนี้ย วัดที่จะสร้างใหม่เนี่ย
ครับ
สร้างทำไม เพราะว่าวัดที่เรามีเนี่ยก็ไม่มีพระจะอยู่กันอยู่แล้ว นะ สมัยก่อนมันก็ไม่ได้มีวัดมากมายอะไรนะ
ครับ
ก็อยู่กันไป
ฮะ
อย่ามาแย่งกันเป็นใหญ่เลย อย่ามาแย่งกันดังเลย
อืม
อยากเป็นใหญ่อยากดังเพราะอะไรอยากได้สตังค์แค่นั้นเอง ถ้าไม่อยากได้สตังค์ไม่มีใครอยากเป็นใหญ่
ก็
ไหม
ก็เหมือนกับที่จังหวัด เอ่อ ชุมพรอาจารย์นะ ที่เป็นข่าวนะฮะเป็นสำนักสงฆ์ร้าง
อืม
เราเข้าไปถึง โอ้โห อาจารย์ โออามากเลยอาจารย์
อืม
ปรากฏว่าท่านเจ้าอาวาสไปแล้ว แล้วก็วัดเนี่ย เป็นวัดร้าง แล้วคนก็ไป ขอหวย เอางี้ดีกว่า
อืม
ก็เหมือนที่อาจารย์พูดจะว่าสร้างเพื่ออะไร นะ สร้างเพื่ออะไร
เราไม่เน้นเผยแพร่ธรรมะ
ครับ
พระสงฆ์ไทยทุกวันนี้น้อยรูปนัก ที่จะเน้นเรื่องธรรมะและสอนธรรมะ
ครับ
แล้วนอกนั้นเนี่ยสังเกตดูได้เลยเน้นหยิบยื่นความงมงายใส่หัวให้ญาติโยม
ครับ
มึงยิ่งงมงายมากกูยิ่งได้สตังค์เยอะ
ฮะ
จริงไหมเล่า
จริงฮะ
แต่ถ้าให้ธรรมะจะไม่ได้ตังค์ เพราะธรรมะนี่ทำให้คนฉลาด
ครับ
นะ แต่ถ้าคุณเอาสิ่งเหล่านี้ให้เนี่ยเขาจะโง่
ครับ
นะแล้วคนโง่เท่านั้นที่จะหลอกได้
โง่ซ้ำซาก
คนฉลาดหลอกไม่ได้
ก็คือโง่ซ้ำซากอาจารย์
ใช่ แล้วแล้วไอ้ชาวพุทธไทยเรามันเสียอย่างหนึ่ง
ครับ
มันไม่ยึดพระรัตนตรัย มันไม่รู้แม้กระทั่งว่าพระรัตนตรัยคืออะไรแล้วจะต้องยึดยังไง แต่มันไปยึดตัวบุคคลไง ต้องหลวงพี่นี้ต้องอาจารย์นี้ต้องหลวงพ่อนี้หลวงปู่นี้ แล้วทีนี้มันก็บ้าไปกับเขา
ประเด็นนี้โยงมาถึงวัดดังที่อยุธยาได้ไหมครับอาจารย์ที่ว่าเป็นวัดที่สวยงามใหญ่โตมากเลยในอดีตก็มีประวัติศาสตร์
อืม
ทุกจุดเดินไปเนี่ยมีตู้บริจาคทุกจุดเลยอาจารย์
อืม
ประเด็นนี้เข้าไหมฮะที่อาจารย์วิเคราะห์
ก็นั่นที่ทุกจุดต้องการสตังค์นะ นะอันนี้แหละชัดเจนที่สุด
ครับ ครับ
วัดใดก็ตามที่มีตู้บริจาคอยู่ทุกจุดหมายถึงว่ากูต้องการสตังค์
ทุกยี่สิบเมตรอ่ะ
อ่า กูต้องการสตังค์กูต้องการสตังค์ตรงไหนก็ต้องต้องเอาตังค์
ครับ ครับ
นะ แล้วก็มาอ้างว่ารายจ่ายวัดเยอะ เอามึงจะสร้างให้มันใหญ่โตไปทำไม
ว่าเขาใหญ่ฮะวัดเนี่ยเขาใหญ่เขาใหญ่
ยิ่งสร้างใหญ่โตมันก็ต้องยิ่งมีค่าใช้จ่ายเยอะ
ฮะใหญ่
แล้วมันให้ประโยชน์อะไรแก่ศาสนาและชาวบ้านบ้าง ชาวบ้านได้อะไรกับวัดที่ใหญ่โตตรงนี้ขอถาม แล้วศาสนาได้อะไรกับวัดที่ใหญ่โตตรงนี้ เพราะมึงไม่ได้เผยแพร่ธรรมะ ทุกจุดมึงจะเอาตังค์เท่านั้น
ไม่มีพระอยู่นะอาจารย์ในวัดที่เห็นเนี่ยนะ
อืม
หลวงพ่อท่านคงไปนอนในห้องแอร์ ไม่มีพระอยู่จริงๆแต่ทุกจุดนี่นะถ้าต่างทั้งนั้นยี่สิบเมตรอ่ะผมบอกเลยว่าอ้าวบอกกับเพื่อนเฮ้ย หยอดไปสิเพื่อนบอก กูไม่พอหรอกตังอ่ะมีทุกๆยี่สิบเมตรอ่ะ
แล้วไอ้พระที่ว่าการบวชนี่มันสำคัญที่สุดอยากให้มีพระเยอะนี่นะ
ไอ้
ขอถามว่าศึกษา พุทธประวัติและธรรมะลึกซึ้งดีแล้วจริงหรือ อย่าลืมนะพุทธเจ้าท่านสอนเนี่ยทุกลำดับชั้นนะ
อืม ครับ
คฤหัสถธรรม คิหิปฏิบัติ มีพร้อมเห็นไหม
ครับ
ไม่ใช่ว่าต้องการให้มาบวชกันทั้งหมดนะ สิ่งที่ศาสนาพุทธที่แท้จริงไม่ใช่พุทธไทยนะ
ครับ
ต้องแยกแยะไอ้พุทธไทยส่วนพุทธไทยนะ
ครับ
ศาสนาพุทธแท้จริงของพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องการให้ทุกคนเป็นคนดี ไม่ใช่ให้เข้ามาบวชไม่ใช่ว่าจะต้องไปนิพพานกันทั้งหมด
อืม
แล้วขอถามท่านว่าท่านไปนิพพานได้ไหม
ไม่ได้หรอก
ที่ท่านว่าให้พระเยอะๆดีอ่ะตัวท่านเองนิพพานได้ไหม
วัด
แล้ว ศาสนาใดหรือประเทศใดก็ตามที่มีนักบวชเยอะเกินไปนะจะชิบหายนะ ดูทิเบตเป็นยังไง
โอ้โห
ให้เห็นชัดๆศาสนาทุกศาสนานะ
ใช่ใช่
ถ้าคุณไปเคร่งมากเกินไป ยึดมากเกินไปประเทศชาติคุณจะล้าหลัง แล้วดีไม่ดีจะล่มสลาย นะทิเบตเนี่ยเอาศาสนาเนี่ยฝังใส่หัวประชากรต่างๆ พอออกโตมาเป็นเอ่อพอเกิดมาเป็นผู้ชายนะพออายุนั่นหน่อยก็เป็นลามะน้อยเหมือนเราเป็นเณร
อืม อ่าอ่าครับครับ
อ่าพออายุได้เกณฑ์ก็บวชเป็นลามะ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  นักบวชเยอะเกินไปนะเป็นภาระสังคมที่ต้องเลี้ยงดู
อืม
แล้วบ้านเมืองมึงจะไปยังไงขอถาม
ฮะ
เห็นไหม อินเดียเนี่ยเคร่งศาสนามากนักหนา เป็นยังไงทุกวันนี้ คนจนเท่าไหร่ ร้อยกว่าล้านคน คนอินเดียเนี่ย
โอ้โห
ที่จนจริงๆเลยนะ เพราะเรื่องศาสนา ศาสนามีทั้งคุณและโทษ
ครับ
ศาสนามีไว้เพื่อให้ดำรงชีวิตตามหลักเกณฑ์ของศาสนาไม่ใช่ให้ไปบวช จะมีนักบวชเนี่ยเฉพาะผู้ที่ศรัทธาจริง นะ ต้องการที่จะประพฤติปฏิบัติในกฎกติกาของศาสนา และจริงๆถ้า ถ้าเป็นพุทธแท้ๆนะ อยากพ้นอยากพ้นทุกข์
อืม
เขาอยากพ้นทุกข์เขาถึงไปบวช
ครับ
ไม่ใช่ไปบวชเสร็จเนี่ยวิ่งเต้นเพื่อจะซื้อตำแหน่ง
อืม
วิ่งเต้นเพื่อจะเอาสมณศักดิ์อย่างทุกวันนี้
ครับ
นะเถียงมาสิถ้าไม่จริงนะ ในเมื่อยุคนั้นนะบวชเพื่อลดละเลิก
อืม
มันก็น่าให้บวชที่น่าศรัทธา
ครับ
เห็นไหม แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่ไง แล้วบวชไปแล้วขอโทษเถอะสึกมาแล้วดีกันบ้างไหม
โอ้โห
เห็นไหม
เห็นเป็นข่าวเนี่ยอาจารย์เพิ่งสึกมา
เออ อยากให้มีผ้าเหลืองเต็มประเทศออกมาก็เหี้ยตัวหนึ่งเหมือนกัน
อืม
แล้วมันดีตรงไหน ไม่ต้องบวช ขอให้เป็นคนดี
แล้วกรณีนี้ขออนุญาตนะขอให้อาจารย์วิเคราะห์ตรงๆเลย วัดที่ผมไปเนี่ย กับท่านเจ้าอาวาสผมก็เคารพท่านนะฮะก็ก็พูดง่ายๆเดียวว่าบางทีท่านก็ช่วยเหลือหนังสือเรา
อืม อืม
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้ท่านก็แนะนำบอกว่าโยมไปกราบไหว้กุมารไปกราบไหว้เอ่อแม่ตะเคียนนะไปกราบไหว้หลวงพ่อเนี่ยพระพุทธรูปองค์เนี้ยนะ
อืม อืมอืม
ปากสวยเลยสีแดงแจ๊ดเนี่ย
อืม
ตอนนี้ หลวงพ่อท่านอาจารย์คิดว่าคน ท่านเป็นชี้แนะให้คนไป หาโชคลาภเนี่ย ผิดวินัยสงฆ์ไหมฮะอาจารย์
ถ้าผิดไหมผิดครับ ผิดตรงๆเลย
ผิดนะฮะอาจารย์
เพราะคุณชี้แนะในสิ่งที่ไม่ใช่ตามแนวทางที่พุทธเจ้าท่านสอนมา
ผิดเลยนะฮะอาจารย์
ผิดเลยนะ แต่ นะมันก็ต้องมีแต่
ครับ
เพราะว่าความเชื่อของคนไทย ความเชื่อของไทยมันเป็นแบบนี้
ครับ
มันไปสวนกระแสไม่ได้แล้ว นะ คุณจะเอาธรรมะบริสุทธิ์ให้ให้เป็นพุทธบริสุทธิ์ มันเป็นไปไม่ได้
อืม
มันเป็นเรื่องเพ้อฝันฉะนั้นให้มันควบคู่กันไป
ครับ ครับ
นะ คือให้ทั้งธรรมะด้วย นะ แต่ถ้าคุณชอบทางนั้นก็อนุโลมกันไป
ก็ให้ไป อืม ครับ
มันจะเอาทางเดียวไม่ได้
ครับ
นะ เหตุเพราะว่าดั้งเดิมเรานับถือผี
ครับ
เราเป็นศาสนาผี
อืม
เราทิ้งตรงนี้ไม่ได้ ทิ้งความเชื่อตรงนี้ไม่ได้ ถ้าตราบใดที่ยังมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ อินเดียเขาไม่มีนะพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
ไม่มีเหรออาจารย์
ศรีลังกาเขาก็ไม่มี
เมืองพุทธนะไม่มี
พระพุทธรูปน่ะเป็นตัวแทนเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าเท่านั้น
ครับ
ไอ้คำว่าศักดิ์สิทธิ์มันเกิดจากลัทธิผี มันแล้วก็ลัทธิศาสนาพราหมณ์
อืม
เชื่อถึงเรื่องอิทธิฤทธิ์
ครับ
ปาฏิหาริย์อัศจรรย์เหนือธรรมชาติเนี่ยมันไม่ใช่ความเชื่อของศาสนาพุทธ
อืม ครับ
ศาสนาพุทธจะเชื่อด้วยเหตุและผลเท่านั้น แต่ความเชื่ออันนี้มันเป็นระหว่างผีและพราหมณ์
อืม
ที่นี่ของเราในพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เต็มบ้านเต็มเมือง นั่นมันคือผีและพราหมณ์ อยู่ในองค์พระพุทธรูปนั้น
อืม ครับอาจารย์
เห็นไหม
ครับ อันนี้ถือว่าเป็นความรู้อย่างหนึ่ง ซึ่งผมก็เพิ่งรู้แม้ว่าผมจะคลุกคลีอยู่กับวัด
อืม
ผมก็ถามท่านอาจารย์คมนะเพื่อนๆบอกว่าท่านอาจารย์คมเอ่อคนเราเนี่ยจะบวชได้เนี่ย คนที่จะมีสิทธิ์บวชเนี่ย ผมก็คิดว่าพระครูก็บวชได้
อืม
ท่านอาจารย์คมบอกไม่ได้นะฮะ จริงๆแล้วขั้นตอนในการขอบวชครับอาจารย์ พระอุปัชฌาย์เท่านั้นใช่ไหมครับที่อนุญาต
ใช่ อ่า ก็คือต้อง ถ้าสมัยก่อน
ครับ
นะถ้าสมัยก่อนนี้นะพระที่เป็นมหาเถระแล้ว
ครับ
สามารถทำการอุปสมบทให้กับกุลบุตรได้ มหาเถระคือตั้งแต่ยี่สิบพรรษาขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
บวชได้ แต่ทีนี้ เมื่อมันเป็นประเทศชาติบ้านเมืองขึ้นมากฎกติกาการปกครองเนี่ยมันสำคัญ เขาก็เลยมาตั้งกฎกติกาใหม่ขึ้นเป็นลำดับลำดับลำดับ จนสุดท้ายก็คือการบวชจะต้องเป็นพระอุปัชฌายะที่ได้รับการแต่งตั้งมาเท่านั้น ถึงจะบวชให้กุลบุตรได้
อืม
ถ้าไม่ได้รับการแต่งตั้งมา พระมหาเถระรูปนี้ท่านจะมีอายุการพรรษาเท่าใดก็ตามท่านจะประพฤติปฏิบัติดีขนาดไหนก็ตามจะเป็นที่เคารพศรัทธามากขนาดไหนก็ตามไม่สามารถบวชได้
อืม
มันกลายเป็นตำแหน่ง
เป็นตำแหน่ง
เอาตำแหน่งว่า ซึ่งในตำแหน่งนี้พระอุปัชฌาย์รูปนี้ อาจจะอายุยังไม่มาก ยังหนุ่มอยู่การประพฤติปฏิบัติก็ไม่ได้ดีเดอะไรแล้วยังแถมมี ข้อบกพร่องหรือว่ามี สิ่งที่ไม่เหมาะสมหลายๆอย่างที่ท่านได้กระทำเนี้ย แต่ก็ต้องยอมรับตามกฎกติกา
แต่ที่แต่ที่น่าตกใจมากๆเลยท่านอาจารย์คมลงลึกบอกว่าแค่สร้างโบสถ์หลังเดียวก็ได้เป็นพระอุปัชฌาย์แล้ว
เอาตามกฎกติกาในยุคนี้ตอนนี้
ปัจจุบันนะฮะอาจารย์ฮะ
ปัจจุบันถ้าหากว่า เราอายุการพรรษาได้แล้วยี่สิบพรรษาไปแล้ว
ครับ
นะ เราก็อาจจะได้นักธรรมตรีโทเอกไปแล้ว
ครับ
ทีนี้ วัดเรายังไม่ได้มีไม่ได้ เรายังไม่มีอุปัชฌาย์เราไม่ได้เป็นอุปัชฌาย์ การที่เราจะขออุปัชฌาย์ กฎระเบียบน่าจะเป็นของคณะสงฆ์ ตั้งใหม่
ครับ
ตั้งใหม่แล้วก็อาจจะยังไม่ครอบคลุมตลอดทั้งประเทศหรอก
อ๋อฮะ
คงไม่ครอบคลุมขนาดนั้นหรอก
ครับ
ก็อาจจะเป็นสายสายใครสายมันอย่างเงี้ย
อืม
อ่าสายพระเถระรูปเนี้ย อ่าถ้าจะขอจะต้องสร้างโบสถ์ก่อนให้ได้ต้อง มีความสามารถสร้างโบสถ์เสร็จ
สร้างโบสถ์
ถึงจะให้ตำแหน่งอุปัชฌาย์ เป็นอย่างนั้น
โบสถ์หลังหนึ่งกี่ล้านครับอาจารย์
ก็แล้วแต่เราจะทำอ่ะ อ่ะ เรามีกิเลสแค่ไหนอ่ะถ้ากิเลสมากมันก็ต้องหาเงินให้เยอะ สิบล้านร้อยล้านก็ทำไป
อ๋อ
ถ้ากิเลสน้อยๆก็สองล้านก็เหลือเฟือ
อาจารย์ใช้คำว่ากิเลสเลย
ใช่ เป็นที่กิเลสของท่านอ่ะ คืออยากจะอวดเขาอะ
อืม
เพราะอุโบสถจริงๆไม่ได้มีความสำคัญอะไรนะ ยุคพุทธกาลจริงๆนะแค่สมมุติพัทธเสมาขึ้นมาเท่านั้น
ครับ
สมัยก่อนพระท่านยังจำพรรษาอยู่ตามป่าใช่ไหมตามถ้ำตามอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย อ่าพอถึงขึ้นแรมสิบห้าค่ำขึ้นสิบห้าค่ำ พระท่านจะ <coughs> ต้อง ทำสังฆกรรม
ครับ
ต้องลงอุโบสถฟังพระปาติโมกข์กัน
ครับ
ทีนี้พระอยู่ป่าบริเวณนี้สมมุติว่ายี่สิบรูปทั้งหมด
ครับ
ก็มานัดมารวมกันที่นี่ป่าตรงนี้ลานหินตรงนี้สมมุติพัทธเสมาขึ้นมา
สมมุติขึ้นมา
สมมุติ ก็เอาหินวางไว้นะเป็นสี่เหลี่ยม
อืม ครับ
แล้วก็ทำสังฆกรรมกันตรงกลางเนี่ย
อืม
พอเสร็จแล้วก็ถอนเสมาซะ
ง่ายๆนะอาจารย์นะง่าย
เออครั้งหน้าอาจจะไปป่าโน้น อีกครั้งอาจจะไปถ้ำโน้น
ๆครับอาจารย์
หลังจากนั้นมาพอเริ่มมีวัดมีอะไรใช่ไหมอยู่กันเป็นที่แล้ว โรงอุโบสถก็ทำกันขึ้นมาง่ายๆมีเสามีหลังคา คุมแดดกันฝนได้จบ มุงหญ้าก็ได้ มุงใบไม้ก็ได้มุงแฝกมุงจากอะไรก็ได้ เพราะอะไรแค่มาทำสังฆกรรมกันเฉยๆอ่ะ
อืม
ก็ดูโบสถ์ของหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุ
อ๋อครับ
มีหลังคาไหม
ฮะ
มีเสาไหม
ครับ
ลานหินเฉยๆอันนั้นแหละครั้งพุทธกาลเป็นแบบนี้
อืม
นะ แล้วทีนี้ พอเรามาเป็นบ้านเป็นเมืองเจริญรุ่งเรืองมั่นคงนะบรรดากษัตริย์หรือเจ้าเมืองทั้งหลายเนี่ย นะก็สร้างวัดวาอารามขึ้นมาใหญ่โตมโหฬาร แล้วทีนี้ก็ว่ากันด้วยเรื่องบุญบารมี ใครสร้างได้ใหญ่โตก็ถือว่าเป็นบุญบารมีมาก และโดยเฉพาะในความเชื่อเรื่องของจักรพรรดิราช
อืม
อ่ากษัตริย์ที่จะเป็นจักรพรรดิราชได้โอ้โหจะต้องมีความสามารถจะต้องมีปรีชาแล้วก็จะต้องสร้างอะไรต่ออะไรใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็สร้างกันขึ้นมา
อืม
วัดหลวงก็เลยใหญ่โต ทีนี้ชาวบ้านเอาตามมั่ง
โอ้โฮ
เห็นไหม
ฟังแล้วเศร้าเลยอาจารย์
อ่าที่จริงๆแล้วมันจำเป็นไหมไม่ได้จำเป็น และโดยเฉพาะอุโบสถหรือโบสถ์เนี่ย
อา
ทุกวันเนี่ยหลอกลวงกันเหลือเกินเนี่ยที่ที่เทศกันเนี่ย บุญใหญ่ที่สุด
ครับ
บุญสร้างโบสถ์
ครับ
นะเอาแล้วศาลาไม่ใหญ่เหรอ
ใหญ่กว่าโบสถ์ <chuckles>
เออแล้วกุฏิไม่ใหญ่เหรอ
เออ
หอสวดมนต์ไม่ใหญ่เหรอใช่ไหมอุโบสถเนี่ยเราใช้เฉพาะตอนอะไรตอนบวช
ครับ ครับ
กับตอนฟังปาฏิโมกข์เท่านั้น
ครับ
เดี๋ยวนอกนั้นก็
ไม่ได้
ปีทั้งปีปิดไว้อย่างนั้นแหละ
ปิด
แต่ศาลาเนี่ยทำบุญตลอดทั้งปีทำกิจกรรมทั้งปีมีศพตั้งศาลาประชุมที่ศาลาทำบุญที่ศาลาแต่อานิสงส์ทำไมดันไปด้อยกว่าโบสถ์
ครับ ก็แปลก
อานิสงส์มันอยู่ที่การใช้งาน
ต้องเปลี่ยนความคิด
สิ่งใดก็ตามถาวรวัตถุอะไรก็ตามที่สร้างมาแล้วได้ใช้งานเยอะอันนั้นแหละอานิสงส์เยอะเพราะอานิสงส์คือการใช้งานไม่ได้ใช้อย่างอื่น
โอ้โฮ ชัดเจนเลยนะอาจารย์นะอยู่ที่การใช้งาน
ใช่ อยู่ที่การใช้งาน
ประโยชน์
ประโยชน์ที่เราได้ใช้และประโยชน์นั้นมันจะต้องในชาตินี้ไม่ใช่ตายไปแล้วอย่ามาอ้างเรื่องตายไปแล้ว
โลกหลังความตาย
อ่าส่วนมากจะอ้างว่าตายไปแล้วได้ขึ้นสวรรค์ตายแล้วไปอย่างงู้นไปอย่างนี้ไปอย่างนั้นนี่เรื่องโกหกไหมล่ะศาสนาพุทธไม่ใช่อย่างนี้ศาสนาพุทธคือเอาปัจจุบันนะไปดูตรงไหนก็ได้พระพุทธเจ้าว่าด้วยเรื่องปัจจุบันทั้งหมด
เต็มๆอืม ไม่ใช่อนาคต
ไม่ได้ว่าโลกหลังความตาย
อืม
ฉะนั้นสิ่งใดที่เราทำแล้วมันเป็นประโยชน์ที่ใช้ได้ในชาตินี้ภพนี้และได้ใช้ประโยชน์ส่วนรวมกันเป็นส่วนมากอันนั้นแหละอานิสงส์มาก